ส่วนทางด้านของแคนดิเดตผู้ว่าแบงก์ชาติเมื่อวานนี้ 6 ท่านนะคะที่ผ่านคุณสมบัตินะคะก็ไปสัมภาษณ์ครบเรียบร้อยนะคะแล้วก็ได้ 2 รายชื่อนะคะที่จะส่งให้ทางด้านของคลังเนี่ยเคาะนะคะว่าใครจะได้เป็นผู้ว่าแบงก์ชาติคนต่อไปเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยผู้สมัครตำแหน่งผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าผู้ว่าแบงก์ชาติลำดับที่ 25 คนที่ 22 ทั้ง 6 คนนะคะเดินทางมายังสำนักงานเศรษฐกิจกระทรวงการคลังหรือว่าสสคกระทรวงการคลังครบทุกรายนะคะแล้วก็เมื่อวานนี้ก็มีการสัมภาษณ์กันนะคะเรียงตามลำดับการมาถึงนะคะท่านแรกคนที่มาถึงก่อนดร.รุ่งมัลลิกามาศค่ะรองผู้ว่าการด้านเสถียรภาพสถาบันการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยท่านที่2ค่ะดร.สมประวิณมันประเสริฐกรรมการสภาผู้ทรงคุณวุฒิสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสสช.ท่านที่3ค่ะรองศาสตราจารย์ดร.อนุสรณ์ธรรมใจคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์วิทยาลัยหอการค้าไทยท่านที่4ค่ะดร.กอบศักดิ์ภูตระกูลกรรมการรองผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงไทยประธานสภาธุรกิจตลาดทุนไทยท่านที่5นะคะคุณวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินและท่านที่6นะคะดร.สุทธาภาอมรวิวัฒน์อดีตประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทอบาคัสดิจิทัลจำกัดนั่นเองนะคะโดยคุณพรชัยธีรเวชค่ะผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค.ในฐานะเลขานุการคณะกรรมการคัดเลือกผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเปิดเผยนะคะว่าคณะกรรมการคาดว่าจะนำส่งรายชื่อบุคคลที่สมควรได้รับการเสนอชื่อเป็นผู้ว่าแบงก์ชาติไม่น้อยกว่า2รายชื่อแต่ไม่เกิน3รายชื่อนะคะเพื่อเสนอต่อนายพิชัยชุนหวชิระรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังภายในเมื่อวานนี้นะคะแล้วก็จะเปิดเผยรายชื่อได้หรือเปล่าเดี๋ยวคงต้องขึ้นอยู่กับนโยบายของคณะกรรมการนะคะส่วนรองศาสตราจารย์ดร.อนุสรณ์ธรรมใจค่ะคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์วิทยาลัยหอการค้าไทยนะคะเป็นท่านเดียวเลยที่ยอมให้สัมภาษณ์กับเรานะคะบอกว่าภายหลังการให้สัมภาษณ์แสดงวิสัยทัศน์คณะกรรมการเนี่ยตอนที่ตนเองเข้าสัมภาษณ์เป็นคนที่3ช่วงเวลา 16 นาฬิกาใช้เวลาสัมภาษณ์ 30 นาทีคำถามสัมภาษณ์มี 4 คำถามนะคะจะเป็นคำถามที่บังคับของผู้สมัครทุกรายคำถามแรกก็คือมีวิสัยทัศน์การดำเนินนโยบายการเงินให้สอดประสานกับการทำงานกระทรวงการคลังอย่างไรนี่คือคำถามบังคับทุกคนต้องตอบคำถามนี้ส่วนอีก3คำถามค่ะเป็นคำถามสุ่มหรือว่าจับสลากผู้สมัครแต่ละคนจะได้คำถามที่ต่างกันนะคะซึ่งของทางด้านของดร.อนุสรณ์เนี่ยได้3คำถามดังนี้ค่ะ1คำถามเกี่ยวกับนโยบายการลดความเหลื่อมล้ำ2คือคำถามเกี่ยวกับนโยบายอัตราแลกเปลี่ยนและ3คือคำถามเกี่ยวกับนโยบายการส่งออกนะคะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงนะคะอาจารย์อนุสรณ์ถึงสาเหตุที่ตัดสินใจมาสมัครชิงตำแหน่งผู้ว่าแบงก์ชาติครั้งที่2กันค่ะ
ก็ไม่ได้คาดหวังนะฮะว่าจะ ได้รับการสรรหาหรือไม่ แต่ว่าที่มาสมัครครั้งที่สองเนี่ย ก็เพราะว่าต้องการอาสา ในช่วงเวลาซึ่งประเทศมีปัญหามาก เราก็ถือว่าเราทำหน้าที่แล้ว เราก็ต้องการเปรียบเทียบดูด้วยว่าการสรรหา ในระบบ ที่เป็นระบบคสช.เนี่ย กับระบบซึ่งเราบอกว่าเป็นรัฐบาล ที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยนะฮะแม้ว่าจะข้ามขั้ว ว่าระบบการสรรหามัน มีกู๊ดกับวันนั้น หรือมีความโปร่งใสขนาดไหน
ทั้งนี้นะคะถ้าไปดูการสัมภาษณ์แสดงวิสัยทัศน์ 6 แคนดิเดตผู้ว่าแบงก์ชาติเมื่อวานนี้นะคะเสร็จสิ้น 19:52 น.เกือบ2 ทุ่มนะคะแล้วก็ล่าสุดนะคะบอร์ดได้มีการคัดเลือกเพียง 2 รายชื่อที่เหมาะสมค่ะเพื่อส่งให้กับรัฐมนตรีคลังต่อไปแหล่งข่าวจากกระทรวงการคลังก็เปิดเผยกับ The Standard Wealth นะคะเมื่อวานนี้ช่วงเย็นนะคะพอทราบว่าเหลือ 2 ท่านเนี่ยนะคะต้องบอกว่าผู้สื่อข่าวก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะพยายามหาแหล่งข่าวนะคะเพื่อที่จะเช็คข้อมูลนะคะว่าตกลง 2 ท่านที่เหลือคือใครนะคะแล้วก็แหล่งข่าวท่านนี้เปิดเผยนะคะว่า 2 รายชื่อนั้นรายชื่อ 1 ก็คือคุณวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินนะคะและ 2 ก็คือดร.รุ่งมัลลิกามาศรองผู้ว่าการด้านเสถียรภาพสถาบันการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะก็จะนำ2รายชื่อนี้เสนอต่อกระทรวงการคลังก็คือทางรัฐมนตรีคลังพิจารณาเลือกเป็นผู้ว่าแบงก์ชาติคนใหม่ 1 ชื่อนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเสนอครม.ต่อไปท่านหนึ่งก็เป็นคนไหนก็คือดร.รุ่งนะคะอีกท่านหนึ่งก็คือคนนอกคุณวิทัยนะคะซึ่งดร.รุ่งวันนี้เดี๋ยวก็จะไปนั่งคณะกรรมการกนง.ในการตัดสินนโยบายการเงินด้วยเหมือนกันนะคะซึ่งเดี๋ยวก็คงต้องตามกันนะคะอีกไม่นานจะทราบแล้วว่าใครเป็นผู้ว่าแบงก์ชาติคนต่อไปค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ